เอาขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้รายการฮวงจุ้ยแก้ได้ทุกปัญหา ก็จะได้มาพบพูดคุยกับพวกเราทั้งหลาย ซึ่งตอนที่แล้วเราก็ได้พูดคุยถึงเรื่องของหลักสำคัญของหลักฮวงจุ้ยนะ ว่าสำคัญอย่างไรและวิธีหาทิศทาง ว่าคนเราเกิดมาแล้วทิศไหนดีไม่ดี อันนี้เราก็ได้พูดไปแล้ว ทีนี้ก่อนจะมาพูดคุยในตอนต่อไปในเรื่องราวต่อไปก็ขอให้ท่านผู้ฟัง จงช่วยกันกดแชร์แล้วก็ กดถูกใจเพื่อที่จะ ไม่ได้พลาดในเรื่องคลิปต่อๆไปเพราะหลักฮวงจุ้ยเนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องทำความเข้าใจกัน หลายขั้นตอนนะ และสำคัญที่สุดถ้าผู้ใดอยากจะมีความร่ำรวยมีความสำเร็จอย่างไรก็ต้องศึกษาเรื่องหลักฮวงจุ้ยนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยถึงเรื่องของ รูปลักษณะ <coughs> ครั้งก่อนเราหาทิศได้แล้ว เมื่อเราหาทิศได้แล้วเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อเป็นรากฐานอันมั่นคงนะเพราะฉะนั้นรูปลักษณะเนี่ยสำคัญนะรูปลักษณะ ที่ดีที่สุดเลยนั่นคือบ้านสี่เหลี่ยมนะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมและเป็นสองระดับ ก็คือมีด้านหลังที่สูงกว่า เช่นบ้านเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมข้างหน้าก็จะเป็นหลังคาต่ำ พอข้างหลังก็จะเป็นหลังคาสูงขึ้นมาหรือเป็นทรงสูงขึ้นมาเนี่ย กั้น อีกข้างหน้าอีกทีไงอันนี้ถือว่าเป็นบ้านที่ดี จะทำให้บ้านนี้อยู่แล้ว มีทรัพย์มีความร่ำรวยมีความสำเร็จได้นะ อีกรูปทรงนึงก็คือจะเป็นทรงตัวยูก็ได้จะเป็นรูปทรงตัวยูเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เราดึงดูดโชคลาภดึงดูดทรัพย์ต่างๆได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทรงที่ดีนะ ทีนี้เมื่อมีทรงที่ดีแล้วทรงที่ไม่ดีนะที่ไม่ควรทำเลย นั่นก็คือบ้านที่เป็นรูปทรงตัว L ถ้าเป็นรูปทรงตัว L เนี่ยถือว่าเป็นบ้านที่สูญสิ้น นะเป็นบ้านที่ไม่ดีนะทำให้เรา เกิดปัญหา หลายๆอย่างในเรื่องคดีความเรื่องการถูกฉ้อโกงอะไรพวกนี้ ก็จะทำให้เรา อยู่แล้วไม่สบายอยู่แล้วทำธุรกิจไม่เจริญรุ่งเรืองนะคือบ้านตัว L และก็บ้านตัว T บ้านเป็นตัว T อย่างนี้ก็ไม่ดีนะ ลักษณะตัวทีก็ จะทำให้เรามีความไม่มั่นคงนะจะทำอะไรก็ลังเลไม่ค่อยได้ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้หน้าที่การงานธุรกิจเรา ไปได้ไม่ค่อยดีอันนี้รูปทรงลักษณะบ้าน แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าณตอนนี้บ้านใครที่สร้างไว้แล้วแล้วผิดตามที่บอกมาอย่างเช่นเป็นบ้านตัวที บ้านตัวทีเราจะต้องแก้ปัญหาอย่างไร นั่นก็คือ เราอาจจะสร้างเพิ่มส่ง ตรงที่ว่าง สร้างเพิ่มขึ้นมาจะเป็นเพิ่มขึ้นมาเป็นโรงรถหรือ ถ้าเราไม่มีงบพอที่จะสร้างเป็นโรงรถ หรือสร้างเป็นตัวบ้านเราก็ใช้ปลูก ต้นไม้ก็ได้ปลูกต้นไม้ใหญ่ ซึ่งให้เป็นตรงมุมที่ตัวเป็นตัว L ไว้นะ เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้ก็จะแก้ได้ แต่การแก้เนี่ยมันก็ถือว่าแก้ได้ไม่เต็ม 100% มันก็จะได้ประมาณสัก 60-70% นะ สู้เราสร้างให้เป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นตัวยูเสียเลยดีกว่านะ แต่อย่าลืมว่าหลักฮวงจุ้ยต่างๆเนี่ยเมื่อเราสร้างขึ้นไปแล้วสำหรับบ้านที่สร้างไปแล้วเนี่ย เราไม่ต้องตกอกตกใจทุกอย่างมีวิธีแก้ไขทั้งหมดนะ แต่วันนี้เนี่ยเราแค่มาทำความเข้าใจว่า ก่อนที่เราจะสร้างบ้านเนี่ยเราควรสร้างบ้านในลักษณะใดนะ ยิ่งบ้านใดถ้าเกิดว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วนะแล้วหลังคาเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมเป็นตัวสามเหลี่ยมสี่ด้านอันนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดี บ้านนี้จะอยู่แล้วจะสุขภาพ ค่อนข้างดี แต่อย่าลืมว่าเมื่อเราสร้างบ้านต่อให้เป็นรูปทรงดีแล้วเนี่ย ลักษณะข้างใน เราจำเป็นที่จะต้องดูไม่ว่าประตูทางเข้าของบ้าน หรือ ที่จะต้องจัดวางสิ่งในบ้านเนี่ยอันนี้เราก็ต้องดูด้วยนะ แต่วันนี้คลิปนี้เนี่ย เราแค่ทำความเข้าใจในเรื่องลักษณะนะลักษณะของบ้าน แต่ถ้าบ้านใด รูปทรงอย่างไรเนี่ยแล้วคิดว่า จะดีหรือไม่ดีก็ถ่ายรูปทรงบ้านแล้วก็ ส่งมาในคอมเมนต์ในกล่องข้อความเนี่ยเดี๋ยว ก็จะตอบได้ว่าบ้านนั้นดีหรือไม่ดี นะหรือใครก็จะโทรมาถามโดยตรงตามเบอร์โทรที่ ให้ไว้นั่นก็คือ 0822422894 อันนี้โทรถามโดยตรงได้นะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นน่ะ ก่อนที่เราจะสร้างบ้านสร้างรูปทรงบ้านแล้วเนี่ย ในลักษณะของที่ที่เราจะสร้างบ้านเนี่ย อันนี้เราก็ต้องดูด้วย บอกแล้วว่าบ้านใด เราดูฮวงจุ้ยตั้งแต่เริ่มดูที่เริ่มดูทิศแล้วก็เริ่มสร้างบ้านเราดูทุกอย่างให้พร้อมเนี่ย อาจารย์รับประกันได้ว่าอย่างไรเราก็ รวยได้มีทรัพย์ได้นะ วันนี้เราก็ถือว่าทำความเข้าใจกัน เล็กน้อยในเรื่องของรูปทรงบ้านต่างๆนะ วันนี้ก็ต้องขอ ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็จะมาคุยในเรื่องของ ทำเลต่างๆที่ดีหรือไม่ดีนะวันนี้เราก็ ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีความร่ำรวยสวัสดี